สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำตัว Mixboard ของ Google นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานกับ Nano Banana ในรูปแบบของบอร์ดไอเดียนะครับ ซึ่งการจะเข้าถึงได้นะครับ ก็ให้เราไป search คำว่า Mixboard นี้นะครับ มันจะมี Google Lab ขึ้นมาเนาะ Google Lab เขาก็จะมี tool หลายตัวนะครับ วันนี้เราก็จะเน้นที่ Mixboard นะครับบางทีมันจะมีชื่อใกล้เคียงอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราก็เข้าไปที่ Mixboard ของ Google Colab นะครับ จะเป็นกระดานประมาณนี้เนาะ ก็ get start ได้เลยนะครับสำหรับคนที่มี Account Google อยู่แล้วนะครับ เข้าไปเนี่ยมันก็จะมี New Project ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของตัวอย่างกันก่อนนะครับ วันนี้มันจะมีตัวอย่างอยู่ 3 ตัวอย่างเนาะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ลองใช้แล้วก็น่าจะเข้าใจได้นะครับว่า Mixboard เนี่ยมันทำงานได้ยังไงบ้างนะครับ ลองตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับ ผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ ตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นเนาะ ปกติถ้าเราทำงานกับตัว Gemini หรือว่าผ่านแอปอื่นๆใช่ไหมครับ เราก็จะอัปโหลดรูปขึ้นมาใช่ไหมครับ ทีนี้เราอัปโหลดขึ้นมาหลายๆรูปแล้วก็มาแปะแปะแปะไว้อย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะทำให้เราเห็น workflow นะครับ ตั้งแต่แรกว่าเราเอาอะไรมาบวกกับอะไร แล้วเราใช้prompt อะไรเพื่อไปสู่ output ที่เราต้องการนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูป 1 รูปนะครับ เราก็จะแตกไอเดียออกมาเป็น 3 ไอเดียอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาก็จะถาม Mixboard ว่านี่นะครับให้โชว์มี more decorate นะครับก็คือมันเอาไอตัวฟักทองฮาโลวีนนะครับ มาแต่งบ้านนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้วิธีการที่จะเลือกรูปมาใส่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดเข้ามาแล้วเนาะวิธีเลือกนะครับ เราก็กดเลยนะครับเขาจะโชว์ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะพิมพ์prompt ตามเขาเลยนะครับ show me more decoration นะครับ like this แล้วก็ enter นะครับเขาก็จะขึ้นรูปมาอย่างนี้นะครับ นี่ผมไม่ได้ขยับนะครับ ก็เลยทับกันเดี๋ยวมาดูเครื่องมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ select เนาะเราก็ select เขาก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมาโชว์ตรงนี้ ถ้าเราอยากเลือกหลายรูปก็ให้กด shift ค้างไว้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะโชว์หลายรูปนะครับทีนี้เครื่องมือนี้นะครับก็คือ pan ก็คือเราใช้ยกลากไปมาซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็ใส่ text note อะไรต่างๆนะครับselect เลือกตึงตึงแล้วเราก็ นะผมต้องการที่จะ move มัน move ยังไงวะ นะครับ อาจจะกดค้างไว้หรือเปล่า ดึง ไม่ใช่ ผมหาไม่เจอนะครับว่าผมจะ move มันได้ไงอ๋อต้อง move ทีละรูป นะครับโอเค move งี้นะครับโอเค อันนี้เราก็จะได้ตัวอย่างแล้วเนาะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วว่ามันสามารถ ขยายสัดส่วนอย่างนี้ได้นะครับถ้ามันเกะกะ เราก็ลดขนาดลงได้ นะครับคลิกเลือกแล้วก็ move มัน ถ้า double click ก็ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ทีนี้เราจะใช้ตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการ ใส่ของเข้าไปในโหลเนาะ เราก็เลือกรูปนะครับ ก็เดี๋ยวผมเลื่อนมาที่ว่างๆนิดนึงturn this into apple cider อุ๊ย ผมพิมพ์ผิด หวังว่าเขาจะเดาถูกนะครับ พอดีพิมพ์ C เป็น S ไปซะได้ ก็พอได้อยู่นะครับ เนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการ decorate living room เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกรูปหลายรูปหน่อยแล้วก็ decorate my living room use this idea เดี๋ยวเรามาด้านข้างตรงนี้นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคือกดชิปค้างไว้เลือกรูปนะครับ กดชิปค้างไว้เลือกรูป ก็จะได้โอ้ยเดี๋ยวนะครับขอเคลียร์ก่อนนะ1 2 3 4นะครับ เดี๋ยวนะครับ1 2 3 4 decorate my living room ก็อะไรนะ ลืมแล้ว เดี๋ยวนะครับผมลืมไปซะละฮะ โอเค ผมพิมพ์ไว้ก่อนดีกว่า Decorate my living room นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ enter หาพื้นที่ว่างๆนิดนึงนะครับ เกิดอะไรขึ้น พลาดตรงไหน เอาใหม่ โอ้ โอเคนะครับ ได้แล้ว ผมก็งง ไม่ค่อยคุ้นนะครับ ยังไม่ค่อยคุ้น โอเค มันก็น่าจะได้รูปประมาณใกล้ๆเคียงกันนี้นะครับ เราก็ขยายไว้นิดนึง นะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็มีเพี้ยนๆบ้างเนาะ อยู่ๆก็เอาฟักทองไปแปะ <laughs> อาจจะมองว่าเป็นรูปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับ มาที่ตัวอย่างนี้แล้วกัน รวมจานนะครับ ทำแพทเทิร์นลายของจานเนาะ นี่ก็จะมีแบบตัวอย่างให้ดูว่าเขาทำมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของเขานะครับ ก็คือ replace the pattern on the plate นะครับ ก็คือเขาก็จะใช้ลายเนี้ยใส่ลงไปในจานแทนนะครับ ก็กดตึ้งตึ้ง นะครับ แล้วก็ enter ปุ๊บ เราก็จะได้จานที่มีการเปลี่ยนลายไปนะครับ มันก็ดูจะค่อนข้างง่ายและเข้าใจง่ายใช่ไหมครับ ถ้าเราเทียบกับการที่เราทำงานบนแชทใน Gemini หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนรูปที่ได้นะครับ จะไม่มีลายน้ำนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งก็จะไม่มีลายน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้แน่นอนผมว่าต้องมีคำถามแน่เลยว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีจะได้ไหม เดี๋ยวผมมาลองให้นะครับ เวอร์ชันฟรี ปึ๊บ นะครับเวอร์ชันฟรีนะ ดู ว่าเข้าได้ไหม Mixboard Get Start เฮ้ยเวอร์ชันฟรีก็เข้าได้นะครับ หรือเปล่า ก็เข้าได้นะครับ ต้องไปลองใช้ดูนะครับว่ามันมี limit อะไรไหมนี่เวอร์ชันฟรีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะนะครับ ถ้าเข้าได้แบบนี้ก็เดี๋ยวจะไปสอนเด็กๆนะครับที่ เวลาไปบรรยายนะครับ เพราะว่า น่าสนุกทีเดียว มันสามารถใช้เป็น use case ได้ในหลายๆอาชีพเลยนะครับ ในหลายๆงานเลย เพราะว่ามันเป็น editing photo editing image ที่ work มากเลยนะครับเนี่ย โอเค นะครับ ใช้ได้นะครับ ของฟรีก็ใช้ได้นะครับ โอเคเลยนะครับ ถือว่า เป็นเครื่องมือที่มหัศจรรย์มากเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ แนะนำแค่ นี้อ๋อยังเหลืออีกตัวอย่างนึงอันนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตลกดี <laughs> ก็จะเป็นตัว กูผมไม่รู้ว่าอ่านอะไร Googly เนี่ยครับ ไอตัวตาโตๆเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวผมลองอัปโหลดรูปตัวเอง ที่ใช้ AI ทำไว้ แล้วก็เขาใช้อะไรนะ เขาใช้ prompt ว่า with googly eye นะครับ แล้วเราก็เลือกรูปตึ้ง ก็จะเป็นคนตาโปนแล้วนะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่าง อะไรที่น่าสนใจก็จะอัปเดตให้อีกเนาะ คิดว่าคงมีเคสให้ลองทำเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สัญญาว่าจะทำคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ